พันธกิจครอบครัวร่มเย็น จะมีคนเห็นแต่แสงสว่าง ทางนำเราเดินร่วมกัน ทางเดียวเท่านั้นนำโดยพระเยซู แต่ละคนเดินทางไกลไม่เท่ากัน แตกต่างกันโดยวัยและหน้าตา แต่ในใจเรามีเป้าหมายเดียวกัน นั่นคือทำตามพระมหาบัญชา ขยายเขตแดนให้กว้างไกล
สวัสดีครับ ขณะนี้ท่านผู้ฟังรายการ กำลังเข้าสู่ช่วงเวลาชีวิตกับการทรงนำขยายเขตแดนให้กว้างไกล ตอนที่สิบสอง หนึ่งเดียวสยามเมืองยิ้ม จากตอนที่สิบเอ็ด ตอนที่สิบสองจะเป็นตอนจบของกองประกาศสัญจร สลัดหรือวีรชัยโกแว ท่านผู้ฟังครับ เรื่องราวของ วีรชัยโกแวนามนี้หนึ่งเดียวสยามเมืองยิ้ม เราจะย้อนไปที่ปี สองพันห้าร้อยหนึ่ง ศาสนาจารย์ประสบได้ตั้งทีมประกาศขึ้นโดยใช้ชื่อว่ากองประกาศอิสระ มีผู้ร่วมงานสิบสองคนเท่าที่จำได้ ก็มีอาจารย์สุข พงน้อย คุณนายทรัพย์ เขียวขำแสง คุณนายกุหลาบอเล็กซานเดอร์ ลุงซู อาจารย์สมานวรรณเกียรติ อาจารย์ชัยยง และอนุชนชายหญิงอีกหกคน เช่น วีรชัยโกแว อาจารย์สงวนเป็นต้น ท่านผู้ฟังครับ ศาสนาจารย์ประสบ ย้อนอดีตให้เราฟังเล่าให้ฟังว่าจากการบันทึกของ อาจารย์สมาน เราจะออกไปประกาศยังต่างจังหวัดตามประกาศจะไปกันในช่วงหน้าร้อน แต่ละเจ็ดวันบ้างห้าวันบ้างสามวันบ้าง มีผู้กลับใจในทุกแห่งที่ไปที่นั่น แล้วก็เอาย่ามไปไม่ต้องมีอะไรพระเจ้าจะดูแลเราครับท่านผู้ฟังนี่คือความเชื่อนะครับ ความเชื่อที่ทุกคนต้องคิดอยู่อย่างนี้ตลอดเวลาที่เป็นคนที่พระเจ้าทรงมหาบัญชาและทรงเจิมไว้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นสลัดก็ใช้เวลาส่วนใหญ่ออกไปประกาศร่วมกับคณะ พระกิตติคุณสมบูรณ์ซึ่งเน้นการตั้งเต็นท์ประกาศเป็นส่วนใหญ่ สมัยนั้นก็จะมีเครื่องฉายหนังเล็กๆมีจอมีอะไร ง่ายๆแหละครับเอาลังมายืนบ้าง ครับ เป็นการอธิษฐานเพื่อคนเจ็บคนป่วยบ้างและท้าชวนให้ผู้ฟังได้มารับเชื่อ พระเยซูคริสต์ แล้วก็ออกไปตั้งคริสตจักร สิ่งเหล่านี้จะเป็นแบบแผนหรือสไตล์การรับใช้ ของเขามาตลอดชีวิตหนึ่งเดี่ยวสยามเมืองยิ้ม แม้ใน ปีคศหนึ่งเก้าหกสี่ ขณะที่กำลังศึกษาพระคัมภีร์อยู่ที่สถาบัน บี ไอ เอ็ม ท่านผู้ฟังครับ ที่ประเทศมาเลเซียนะครับ อันเป็นที่ที่สลัดได้ใช้ชื่อใหม่ว่าวีรชัยโกแวซึ่งมาเปลี่ยนภายหลัง เขาก็ยังออกไปบุกเบิกและก่อตั้งคริสตจักรขึ้นที่นั่นอีกด้วย ซึ่งเป็นเกียรติประวัติสำคัญในชีวิตและก็เติบโตมีสมาชิกมากมาย ที่นี่แหละครับที่กรุงกัวลาลัมเปอร์ แล้วก็คริสตจักรท้องถิ่นชื่อคริสตจักรท้องถิ่นอีโป สถาบันพระคัมภีร์นี่มีนโยบายให้เฉพาะนักศึกษาปีสามซึ่งเป็นปีสุดท้ายออกไปหาประสบการณ์ภาคปฏิบัติด้วยตนเอง โดยใช้เวลาวันหยุดสุดสัปดาห์ ไปหาสถานที่ต่างๆ เพื่อที่จะ ฝึกฝนการรับใช้ของแต่ละคนแต่ละเวลา ท่านผู้ฟังครับ แต่ด้วยความกล้าหาญในการฝึกฝนการรับใช้ไปสถานที่ต่างๆและเป็นคนมีความคิดเป็นของตนเองอันเป็นนิสัย ดังนั้น แม้สลัดจะเรียนไปได้เพียงสามเดือนแต่ภาษาอังกฤษของวีรชัยก็ดีขึ้นมากครับ เขาจึงเข้าไปพบผู้อำนวยการสถาบันเพื่อขออนุญาตออกไปฝึกภาคปฏิบัติเช่นเดียวกับนักเรียนรุ่นพี่ปีสาม ด้วยเหตุผลว่าตอนเขาอยู่ประเทศไทยเขาได้ออกเดินทางไปประกาศและเทศนาตามที่ต่างๆอยู่เสมอ เขาจึงไม่ชินกับการต้องอยู่แต่ห้องเรียนเพียงอย่างเดียว เขาได้รับทุนเรียนเพียงปีเดียว ทางสถาบันจึงอนุญาตพร้อมทั้งส่งนักเรียนปีสองคนหนึ่งติดตามซึ่งเป็นชาวมาเล ให้ออกไปรับใช้เป็นเพื่อนสลัดด้วย อาจารย์วีรชัยได้ออกไปหาจุดประกาศ ได้พบถนนสายหนึ่ง ชื่ออีโป ซึ่งอยู่ห่างจากกรุงกัวลาลัมเปอร์ประมาณสี่ไมล์ครึ่ง วีรชัยโกแวได้ใช้ร่มไม้ด้านหนึ่งเป็นจุดประกาศ อุปกรณ์ที่ใช้ในขณะนั้นก็คือม้วนภาพเนื้อเพลง ตะปูก้อนหิน ท่านก็ตอกตะปูที่ต้นไม้แขวนม้วนภาพและเพลงร่วมร้องเพลงไปกับเพื่อนเพื่อเรียกความสนใจ แต่จริงๆฟังเทศนาของอาจารย์ในระยะสิบกว่าปีมานี้ท่านจะพูดอยู่เสมอผมร้องเพลงไม่ค่อยเป็น แล้วก็ไม่ถนัดในการร้องเพลง แต่บางครั้งก็ร้อง ท่านผู้ฟังครับ สิ่งหนึ่งที่เรียกความสนใจก็คือการไม่ได้ตั้งใจก็คือการพูดภาษาอังกฤษแบบงูงูปลาปลา คนที่ผ่านไปมาแต่นั้นจึงรู้ว่า วีรชัยนั้นไม่ใช่คนท้องถิ่นแน่นอน วีรชัยได้เล่าเพิ่มเติมให้คนฟังอีกว่าตอนแรกเริ่มใช้บริเวณต้นไม้ประกาศและเทศนาต่อมาก็ไปหาเช่าบ้าน โดยเขาเป็นคนออกค่าใช้จ่ายทุกอย่างเองซึ่งแบ่งจากเงินใช้จ่ายที่ได้รับจากอาจารย์ ราศินา ไม่ว่าจะเป็นม้านั่งหรืออุปกรณ์ในการประกาศตั้งคริสตจักรอีกทั้งยังออกค่ารถให้กับเพื่อนนักเรียนรุ่นพี่ที่สถาบันส่งไป ร่วมรับใช้ด้วยนี่คือใจของวีรชัยโกแวหรือสลัก วีรชัยยังจำได้ว่าทุกเสาร์อาทิตย์ในช่วงเวลานั้นเนี่ย จะรับประทานอาหารเพียงมื้อเดียวคือเช้าเท่านั้น เพื่อประทังชีวิตด้วยหมี่ผัดผัก ที่บ้านเราเรียกกันว่าก๋วยเตี๋ยวถังแตก <laughs> สมัยนั้นผมเคยได้ทานครับ ก็ราคาเพียงประมาณสิบห้าเซน และบางวันก็ไม่มีอะไรตกถึงท้องเลย แต่พระเป็นเจ้าก็ทรงเลี้ยงดูผ่านเพื่อนบ้าน ที่เขาไปเช่าเพื่อใช้เป็นสถานนมัสการ รวมทั้งผ่านไอเซงซึ่งคือภรรยาของท่านวีรชัยโกแว หรืออาจารย์ชวนพิษโกแว ซึ่งขณะนั้นก็เป็นเพื่อนร่วมชั้นเรียน ผู้คอยนำผลไม้และเอื้อเฟื้อ วีรชัยเพราะรู้ว่าไม่ค่อยจะมีอะไรกิน ครับ ผลจากการประกาศใต้ร่มไม้ในตอนแรกมีเพียงเด็กสองสามคนมา เพราะวีรชัยเน้นการประกาศกับเด็กๆจากนั้นก็ค่อยๆเข้าไปบ้านของเด็ก เหล่านั้นต่อมาพระเจ้าก็ทรงอวยพรให้มีผู้ใหญ่เพิ่มเข้ามาสิ่งนี้เป็นความปรารถนาของเขานับเนื่องมาตั้งแต่ จนถึงวันนี้ อันปรากฏอยู่ในรูป ศูนย์พัฒนาศักยภาพเด็กในภาวะยากลำบากที่เรียกว่าบ้านร่มเย็นซึ่งท่านผู้ฟังครับปัจจุบันนี้คุณมีชัยโกแว ลูกชายคนโต ประกาศรับใช้ไปดูแลที่นี่ครับ นี่คือพระพร ที่พระเจ้าทรงประทานให้ครอบครัวของวีรชัยโกแว และจนกระทั่งมรดกล้ำค่าที่มาจากพระเจ้าให้กับมวลมนุษย์ทั้งหลายมีชัยโกแวได้ไปรับใช้ที่นั่นในขณะนี้ จากประสบการณ์ครั้งนั้นวีรชัยได้ข้อคิดอันหนึ่งเป็นบทเรียนว่าไม่จำเป็นว่าเราจะต้องมีพร้อมหรือเก่งทุกอย่างเพราะตอนนั้นความสามารถในการรับใช้ภาษาอังกฤษของผมจำกัด <laughs> พูดได้น้อยมากแต่ก็ ลุยอย่างเดียวครับอาจารย์อาจารย์ก็พูดจนได้จนวันนี้อาจารย์พูดกับต่างประเทศนี่สบายมาก นะเหมือนจบปริญญาโทมาจบด็อกเตอร์มาเลยด้านภาษาอังกฤษ แต่เมื่อรับใช้พระเจ้าพระองค์ก็จะเป็นผู้ทรงกระทำให้สำเร็จ นี่คือ ความมั่นใจของอาจารย์และเชื่อฟังในพระมหาบัญชา กองประกาศสัญจรเกิดขึ้นในยุคนั้น ในยุคนี้ก็มีแต่เรายังต้องค้นหาเพราะอาจจะรวมกันไม่ได้หรือ ไม่มีใครเปิดเผยให้เรารู้แต่ชีวิตทุกคนก็ เชื่อในพระเจ้าก็ประกาศได้ทุกวันเวลาที่เจอเจอใคร หลายๆคนก็ไปประกาศแต่ก็ไม่มีใครรู้เพราะทุกคนก็ใช้แบบอย่างของท่านวีรชัยโกแวร์ผมไม่ต้องการให้ตำแหน่งอะไรมาอยู่หน้าชื่อผมผมภูมิใจในคำว่าวีรชัยโกแวร์ขอการแบ่งปันของท่านทุกๆครั้งที่ท่านได้ฟังทาง YouTube ก็ดีหรือคำเทศนาใน YouTube ต่างๆก็ขอได้จงเป็นพระพรแก่ครอบครัวของทุกๆท่านที่ได้ฟังรายการนี้ด้วยเพราะท่านคือผู้ที่พระเจ้าทรงเจิมไว้ หกสิบปีกับชีวิตของท่านยังไม่เปลี่ยนแปลงท่านยังคง ให้ถ้อยคำของท่านอยู่กับพี่น้องทั้งหลายอยู่กับท่านผู้ฟังทุกท่านจวบจนทุกวันนี้และอีกนานแสนนาน ขอพระเจ้าทรงอวยพระพรสวัสดีครับ
ถวายจิตวิญญาณ ให้พระองค์ ความพร้อมจะตกลง ในหัวใจ ยอมจะเหนื่อยวันนี้ด้วยใจสามัคคีประกาศขยายเขตแดนให้กว้างไกล